สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูร้านนะครับ ที่ตลาดไม้ดอกไม้ประดับดงบังนะครับ ที่ร้านก็จะมีหม่อนดำออสตุรกี แล้วก็ มหาหงส์สีขาว แล้วอันนี้อโศก อโศกเขา แล้วก็จะมี ต้นศุภโชคนะครับ ถักเปีย สวยครับ แล้วก็จะมีบัวสวรรค์ แล้วก็ล่ำซำครับ ล่ำซำฟอร์มนี้สวย ขึ้นแล้ว ล่ำซำ ก็จะมีราคาติดไว้เลยครับบาง ต้นก็ พันสามบางต้นขายสองพันแล้วแต่ฟอร์ม ก็มีคูณชมพูด้วยนะครับ เป็นกิ่งตอน ขายไม่แพงครับ แล้วก็มีลำดวน ที่ร้านนะฮะนี่มีลำดวน มีลำดวนก็มีปีบทองครับอีกแถวนึงก็เป็นแถวปีบทอง นี่เป็นล่ำซำ พระเอกของงานครับล่ำซำ ก็ยังเยอะอยู่นะฮะ อ่าแค่นี้ก่อนครับ